ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่องพี่ยันชวนกินนะครับ วันนี้ เมนู ยำสไบนางหนวดหมึก นะครับ สไบนางหนวดหมึก เอามาครับมาแซ่บๆน้ำกันผักเขาก็มีแค่นี้แหละ มีกระถินมีใบชะพูเนี่ย ใบชะพู มาครับมาแซ่บๆ หนวดหมึกครับ หนวดปลาหมึก มาเด้อมาเด้อ ลืมนะครับเด้อฝากช่องนะครับเด้อช่องพี่ยันชวนกิน ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ นะครับมาตรวจ อืม มีแอปเปิลด้วย แอปเปิล ส้มโอ แล้วก็ปลาหมึก สไบนาง หอยเชอรี่ มันจะเปรี้ยวๆอมหวาน อย่าใช้มือพี่น้อง มาเลยครับเด้อแซ่บๆเหมือนกัน อืม ใบชะพู สูตรใหม่ ห่อเลย กรอบดีครับ มีส้มโอด้วย ส้มโอแอปเปิ้ล ปลาหมึก ฝากกดติดตามช่องพี่ยันด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ